โอเคครับก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านทุกคนนะอยู่กับผมเองของนะTonklaKungTH นะวันนี้ผมจะทำการไปเล่นเกม Roblox Map Ro63 กันนะครับผมนะ map นี้ก็ map คล้ายๆกับพวกโลไบมั้ง ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดก็ map แนวทดลองนั่นแหละผมนะแต่แค่ตัวละคร แต่แค่ว่าตัวละครที่จะทดลองในวันนี้ไม่ใช่ตัวละครแบบพวกหุ่นยนต์ของนะ
No.
แต่เป็นพวกตัวละคร R63 ทุกคนจะสังเกตได้ว่าทำไม เสียงในเกมนี้ไม่มีของนะครับว่าไม่ใช่ของนะ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมผมไม่เปิดเพลงก่อนนะ ไม่เปิดเสียงเอานะเพราะว่ากลัวลิขสิทธิ์ไม่ใช่หรอกผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบนี้มันมีลิขสิทธิ์ด้วยเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเอาเป็นว่าผมจะทำการอ่านคลิปแบบเงียบๆไปก่อนแล้วกันนะ ก็ทำไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม คิดไปคิดมาเปิดเพลงดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ Explorer อะไรอ่ะคือผมต้องหนีใช่ไหม นิวเคลียร์ลงต้องหนีละคุณดูเดี๋ยวดูเรื่องเลย อยู่ดีก็เกิดนิวเคลียร์มาแล้วก็นี่หนีกันก่อนนะ ว้าว เดี๋ยวนี้ก่อน ว้าว โอ้ ใครไปสรรหากดปุ่ม หรือใครไปทำอะไรให้นิวเคลียร์มากดวะเนี่ย นิวเคลียร์นี่บุ้มเลย ดีนะที่ไม่บุ้มมาหาเรา โอเคมาเหรอนะเมื่อกี้นี้ใครดูไม่ทำให้นิวเคลียร์โกรธหรือเปล่านะนิวเคลียร์ลงเลยเหรอนะไหนดูซิว่าผู้ทดลองคนแรกมา เว้ยใครเปิดเพลงสไปเดอร์แมนนะ ดูซิน้องหัวเขียวชื่ออะไรเนี่ยบรานี่เอาล่ะผู้ทดลองคนนี้จะได้ทดลองเล่นโดยการผมจะทำการใช้ปืนนี่ก่อนนะนี่ที่สีเหลืองอ่อน ฉีดเลย เอามาปั๊บ ปั๊บ เสื้อเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ต้องแต่งอีกทดลองหนึ่ง เป็นสีแดงเลือดหมูมั้งหรือไม่ก็น้ำตาลนั่นแหละ โอ้ย ว้าวนี่เป็นการทดลองที่ดีเยี่ยมมากๆเลยดูนี่สิ กลายเป็นแฮมเบอร์เกอร์เรียบร้อยแล้ว ลองทำหน้าตาอย่างเหมือนเดิมเลย อย่างนี้ต้องจัดหลอดอีกอันหนึ่งหลอดสีน้ำตาล เราดูซิ ว่าเป็น มีการลองด้วยผมว่าหลอดในการสุ่มแบบนี้ ผมว่ามันน่าจะธรรมดาไป งั้นผมต้องไปเอาจากข้างนอกดีกว่าสุ่มสุดยอด ดูซิได้เป็นสีน้ำเงินแล้วก็ฉีด ว่า เฮ้ย ใครเนี่ยเฮ้ย ใครวะเนี่ยประธานาธิบดีจากสหรัฐอเมริกาหรอเนี่ย ว้าย ใช้นี่เดเทเลอร์เดเทล่าฉีดใส่มันแล้วมันก็จะตาย ไม่ได้เก่งอะไรเดี๋ยวไอหมอเนี่ยมาคนต่อมานะ อ๋อ จิงเกอร์เอาละครับ จัดซูมแบบธรรมดาไปก่อน เว้ย จี้ฮีทางต้องตัดอีกตอนหนึ่ง เว้ย เว้ยน้อง หัวโตเลย เอาตอนนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีกิริยาอะไรหรือเปล่าที่ทำให้น้องมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเปล่า งั้นผมว่ามันใช้ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหนุ่ม เป็นไรเปล่าหนุ่มอะ เฮ้ยอย่าเอาเชื้อรามา เฮ้ยอย่ามาเชื้อรามาดิอยู่ใครหนุ่มมันเนอะเพื่อนเอา เขาไปทำอะไรให้ใครปวดมาเปล่าวะ มา จัดยาแล้วก่อน เฮ้ยโอเคละรู้สึกสีเนาะจะเปลี่ยนผมนะ สีแบบ แปลกๆมาก เฮ้ย ห้องเขาลองใครวะ ห้องเขาลองใคร ฮะห้องเขาลองใคร ห้องเขาลองใครครับ ห้องผมเปล่าวะ เดี๋ยวทำให้น้องโกรธแหละ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแสบตาจัดไม่ได้ละไม่ได้ละ ไม่ได้ละไม่ได้ละ ไม่ได้ละต้องเอามันไปประหาร แล้วผมต้องเอามันไปแล้วผมก็ต้องเอาประหารด้วย เฮ้ยพ่อร้องใครเฮ้ยมาเอาเชื้อติดทำไมเนี่ย โอ้โห ไอ้พวกบ้านี่ เลเวน จัดยา ฉีด แล้วก็ไปดูด สี อีกแล้วสีแล้วจะมีอีกแล้วโอ้ยพวกเชื้อรานี่เนาะเฮ้ย พอเลยพอไปแล้วไม่อยู่แล้วไอ้ห่า
อย่างไรก็ตามไม่รู้เธอลืมหรือยังแค่อยากจะย้ำให้เธอฟังอย่างน้อยที่เราต้องลาเก็บไว้ในพาสความทรงจำว่าก็ไม่ได้แย่เลยเรื่องเจ้าชู้ก็แค่เคยแต่ยังคงรักเธออยู่เสมอถึงเธอจะลืมแค่ให้เวลาเยียวยา